โอ้ยทำงานทำงานทำงานไอ้น้องทำงานทำงานแม่ โอ้ปวดหลังนี่มันเก้าอี้ตัวใหม่ลืมไปเลยว่าวันนี้เก้าอี้ตัวใหม่มาส่งไม่อยากโม้ครับทุกคนคือวันนี้ครับผมเลยที่ผมได้ทำงานจะเป็นกุ้งมานานนะครับผมแบบเป็นกุ้งมาตลอดเลยคือการทำงานผมเนี่ยทุกรอบที่ผมทำกุ้งผมก็เลยนี่สั่งขึ้นมาเลยครับเป็นเก้าอี้ที่ผมแบบได้มาโคตรดีเก้าอี้นี้นะครับมันคือเก้าอี้ที่เรียกว่า workstation มันคือเก้าอี้สุขภาพครับมาก็คือเก้าอี้ตัวนี้นะครับผมอธิบายก่อนนะครับเก้าอี้ตัวนี้นะครับรุ่น Pop Culture Series Model S นะครับหรือเรียกสั้นๆก็คือเรียก Model S ก็ได้นะเก้าอี้ตัวนี้นะครับมันคือเก้าอี้ที่เรียกว่าเก้าอี้สุขภาพแบบทุกอย่างของมันเนี่ยการสรีระผมเริ่มจากนี่ก่อนเลยอันนี้ผ้านี่ครับเห็นผ้าตรงนี้ไหมผ้าเป็นผ้า mesh นะครับ mesh แปลว่าตาข่ายครับผมซึ่งการที่มันเป็นผ้าตาข่ายเนี่ยมันช่วยในการเรื่องระบายความร้อนครับแตกต่างจากพวกเก้าอี้หนังเก้าอี้สำนักงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบอันนั้นอ่ะมันจะเป็นเก้าอี้เพื่อนั่งแล้วมันดูหรูเพราะเป็นหนังครับแต่นี่มันเป็นผ้า mesh มันก็จะแบบว่าเน้นเรื่องความสบายการระบายอากาศครับมันก็เลยแบบโคตรเจ๋งนะฮะสำหรับเก้าอี้ตัวนี้เก้าอี้ตัวนี้นะครับมันก็จะปรับสรีระตามรูปโครงหลังของคุณนะครับเรียกว่ากระดูกหลังของคุณคือคุณเนี่ยจะนั่งเก้าอี้ตัวนี้แล้วแบบผมบอกเลยว่ามันจะสบายมากครับเวลาที่คุณนั่งทุกอย่างมันจะแบบ feel แบบโอ้สบายน้องเนี่ยแถมความเจ๋งเก้าอี้ตัวนี้ผมแบบผมไม่อยากโม้คุณดูนี่ watch this watch this one two เนี่ยมันดึงนี่มาได้ครับทำให้คุณสามารถวางเท้าได้แล้วก็นอนแบบชิลๆบนเก้าอี้ได้คือแบบมันสามารถที่จะแบบ feel แบบเหมือนหลับบนเก้าอี้ได้เลยนะครับแล้วคุณคิดดูดิแบบ หลับบนเก้าอี้เก้าอี้ในฝันผมต้องการอย่างนี้แหละที่มันสามารถนอนบนเก้าอี้ได้ ต่อไปพูดถึงประสิทธิภาพของตัวเก้าอี้ตัวนี้นะครับผมจะบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้ฟังก์ชันเยอะมากนะครับผมพูดเลยนะว่าฟังก์ชันเยอะจริงๆนะครับก่อนอื่นเราอธิบายก่อนนะครับเก้าอี้ตัวนี้นะครับรับน้ำหนักได้แค่ผมคนเดียวตัวนี้นะสามารถรับน้ำหนักได้เพียงแค่150กิโลกรัมนะครับก็คือผมคนเดียวถ้าผมสองคนเก้าอี้พังต่อไปครับเก้าอี้สุขภาพมันเจ๋งมันก็เป็นเก้าอี้สุขภาพอะครับคือเวลาที่คุณนั่งอะคุณสามารถที่จะปรับเบาะตามสรีระของโครงหลังคุณได้นะครับคือมันจะมีจุดที่คุณสามารถที่จะปรับเบาะต่างๆนะครับตามแบบหลังของคุณว่าคุณอยากให้มันเป็นแบบไหน ปรับเนี่ยปรับให้เบาะมันใกล้ขึ้นมาชิดขึ้นมาได้อะไรประมาณนี้นะครับคุณสามารถปรับเลือกตรงส่วนของหัวเนี่ยคุณก็สามารถที่จะดึงขึ้นดึงลงหรือว่าแบบดึงให้มันเป็นตามที่คอคุณต้องการที่จะให้มันเป็นแบบตอนที่คุณเล่นเกมได้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่ามันโอเคมันแบบมันทำให้คุณอะสุขภาพดีแต่ถ้าเกิดมึงยังนั่งเล่นเกมให้ทำเป็นกุ้งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ช่วยคุณหรอกถึงแม้คุณจะได้เก้าอี้ที่โคตรดีมันก็ไม่ช่วยครับ เพราะคุณเป็นกุ้งเอาล่ะมาพูดถึงฟังก์ชันเก้าอี้นี้กันดีกว่าว่ามีฟังก์ชันอะไรอีกไปสำหรับเก้าอี้สุขภาพ Model S นะครับอันดับแรกนะครับเก้าอี้สามารถปรับระดับความสูงและก็ต่ำได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับไม่ว่าคุณอยากปรับเท่าไหร่ก็ปรับได้โอ้โหโคตรสบายที่พักแขนนะครับสามารถปรับได้4ทิศทางนะครับจึ๊บจึ๊บนี่เห็นไหมซ้ายขวาหน้าหลังขึ้นบนคือที่พักแขนเนี่ยก็สามารถปรับได้หมดเลยนะครับ4ทิศทางทิศทางไหนก็ได้ครับสบายสบายบอกเลยว่าเป็นเก้าอี้ที่แบบเจ๋งแจ๋วเก้าอี้ตัวนี้นะครับสามารถรองรับส่วนเว้าของเอวและหลังส่วนล่างอัตโนมัติช่วยให้ผู้ใช้งานเนี่ยทำงานได้หลังตรงถูกต้องตามสรีรศาสตร์นะครับเรียกว่ามันช่วยแบบปรับในส่วนของกระดูกสันหลังนะครับให้มันแบบว่าตรงตามสรีรศาสตร์จะไม่ต้องมานั่งปวดหลังกันไอ้น้องนะเข้าใจป่ะคือแบบมันก็โอเคครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้ถือว่าดีเลยล่ะมีที่พักขาครับอันนี้ผมชอบมากที่พักขาเนี่ยสามารถปรับเลื่อนเข้าออกได้นะครับผมมาดูนี่มานี่เห็นไหมมันสามารถพับออกได้ตามความต้องการของผู้ใช้งานนะครับผมเพื่อที่แบบให้เราพักขาหรือว่านอนบนเก้าอี้ก็ได้เลยนะครับเหมือนคนตัดผมนะครับที่นอนบนเก้าอี้ตลอดเวลาถ้าเกิดได้เก้าอี้ตัวนี้ไปผมว่าไม่น่าทำงานและน่าจะตัดไปหลับไป คือมันสบายจริง สามารถปรับความลึกของที่นั่งได้นะครับเพื่อรองรับสรีระที่แตกต่างของผู้ใช้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นกุ้งหรือว่าไม่ได้เป็นกุ้งนะครับตรงส่วนล่างเนี่ยมันสามารถที่จะปรับได้นะครับความลึกว่าที่นั่งคุณอยากให้มันลึกเท่าไหร่เจ๋ง มีระบบ support แรงตามน้ำหนักตัวนะครับผมเอนได้สูงสุด135 องศานะครับ ตรงนี้คือแบบว่ามันสามารถเอนนะฮะ เพื่อที่แบบเราสามารถนอนบนเก้าอี้ได้เลยนะครับ หรือว่าแบบเอนเพื่อเอาไปแบบเล่นแบบคุณอยากพักผ่อนคุณอยากดูหนังช่วงเวลานั้นอาจจะไม่ได้จริงจังกับงานอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้พนักพิงศีรษะและก็หลังนะครับเป็นตะข่าย คือพนักพิงพวกเนี้ยมันจะเป็นตะข่ายครับระบายอากาศได้ดีครับแน่นอนว่าขึ้นชื่อว่า mesh นะครับระบายอากาศได้ดีอยู่แล้ว ตัวล้อครับอันนี้คือตัวล้อเลย ตัวล้อเป็นแบบว่าวัสดุดีมากนะครับผมไม่ทำลายพื้นผิวให้เกิดรอยนะครับไม่ว่าคุณจะเลื่อนไปเท่าไหร่นะครับหรือว่าเคลื่อนย้ายยังไงนะครับก็ไม่เกิดรอยและก็ไม่ก่อเสียงรบกวนแก่คนอื่นนะครับตอนที่เราเคลื่อนย้ายด้วยถือว่าเสียงเงียบมากพนักพิงศีรษะครับสามารถที่จะโยกขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งก็ชอบเลยรองรับน้ำหนักนะครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้รองรับได้สูงสุดถึง150กิโลเลยนะครับผมนะซึ่งมันก็เหมาะกับผู้ที่มีส่วนสูง 150 185 นะครับผมก็นั่งได้คนตัดผมก็นั่งได้ดีไซน์นี้สวยมากนะครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยคือทุกเพศทุกวัยใช้ได้จริงๆนะครับดีไซน์เนี่ยสวยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับคือมันสวยจริงครับเรื่องดีไซน์เนี่ยทุกอย่างของมันนะครับออกมาในดีไซน์ที่เรียกว่าเรียบง่ายมินิมอลนะครับสวยๆถือว่าเป็นแบบเก้าอี้ฟังก์ชันที่โคตรเจ๋งเลยนะครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้
ก็เก้าอี้ตัวนี้นะครับก็เวลาที่ผมใช้นะครับก็มีส่วนช่วยในการแก้ออฟฟิศซินโดรมนะครับทุกคนแล้วไม่ว่าคุณจะแบบว่าเนี่ยเล่นเกมหรือว่ายังไงก็ตามทีนะครับคุณก็สามารถที่จะเล่นได้เลยตามอัตโนมัติแบบนี้เก้าอี้มันก็จะคอย support คุณไม่ว่าจะเป็นสรีระเบาะที่สามารถปรับได้หลังที่สามารถดึงขึ้นได้เห็นไหมมันสามารถดึงขึ้นแล้วก็แบบค้างไว้ตรงจุดๆนั้นได้นะครับเนี่ยประมาณนี้ หลังที่สามารถดึงขึ้นมาค้างได้แล้วก็ทุกอย่างครับของเก้าอี้ตัวนี้นะครับมันเลยทำให้มันออกมาดูดีครับและช่วยในการให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับโดยที่แบบว่าไม่ต้องปวดหลังแต่ถ้ามึงนั่งเป็นกุ้งมันก็ปวดหลังเหมือนเดิมอ่ะไม่ช่วยเลยหรอกนั่นแหละครับมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้ผมถือว่าผมประทับใจในการใช้งานมัน แล้วก็แค่คุณแคปคลิปนี้นะครับและนำไปแจ้งในที่ LINE ของตัวเขานะครับ LINE ของบริษัทเขานะครับผมเพื่อสั่งซื้อเก้าอี้รุ่นนี้นะครับคุณสามารถได้รับส่วนลดพิเศษได้เลยนะครับผมตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กันยายนนะครับเรียกว่าแต่ละสีเนี่ยแตกต่างกันเริ่มจากสีเทาโครงทองครับตัวนี้ก็ 1,790 บาทนะครับผมต่อไปสีดำโครงเทา 8,790 บาทดำโครงแดง 8,790 บาทสีเทาเนี่ยเจ๋งสุดละมินิมอลไอ้น้องโอเคก็คือมันจะมี3สีนะครับซึ่งแน่นอนว่าสีแต่ละสีเนี่ยมันก็จะมีความเจ๋งแตกต่างกันนะครับผมความเจ๋งก็คือแบบความเจ๋งของสีเนาะคือสีมันก็เท่แตกต่างกันนะครับตกแต่งบ้านบอกแล้วว่าเป็น item มินิมอลที่แบบควรมีไว้ตกแต่งบ้านนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันมินิมอลมากแล้วก็ดูแบบเท่เรียบหรูดีไซน์เท่ๆนะครับก็สามารถนะครับที่จะสั่งซื้อได้หรือว่าติดต่อได้ที่ description นะครับหรือว่าใต้คลิปของผมหรือว่าสามารถซื้อได้ทางช่องทางจัดจำหน่ายนะครับ TikTokshop Shopee Lazada Line Official ครับสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผมและก็ที่สำคัญครับสามารถทดลองได้นะครับที่โชว์รูมใกล้บ้านผมนี่แหละนะนั่นคือ Workstation นะครับโชว์รูม WorkStationOffice นะครับผมที่พระราม 2 ครับพระราม 2 ซอย 50 ครับสามารถไปลองได้นะครับทุกคนก็สั่งซื้อได้ครับสำหรับคนไหนนะครับที่คือมันผ่อนได้อะมันผ่อนบัตรเครดิตได้ก็ไปลองซื้อได้ครับจริงโอเคก็ไปหาซื้อมาได้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นเก้าอี้ที่สบายตัวหนึ่งนะครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากมีเก้าอี้นะครับที่มีความมินิมอลไม่ต้อง gaming มากไม่ต้อง gaming จ๋าแต่เน้นฟังก์ชันก็จัดไปครับตัวนี้แหละตอบโจทย์ไอ้น้องเดี๋ยวพี่หลับก่อนละลาก่อนกูเปิดโหมดหลับแป๊บ bye โอ้ยวันนี้นอนบนเก้าอี้ดีกว่า